สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต
วิปติปาติภายา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขาวินาสายา อาริตังพุทธมังคลัง วิปติปาติภายา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายา อาริตังพุทธมังคลัง วิปติปาติภายา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลคาวินาสายา อาริตังพุทธมังคลัง
วิจิตาจิตาวริตังมนัน ตุสักเคกาเมจรูเปสิริกิคารตเต จันริเทวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหะเนเคหะวทุมิเชเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธะลวิสเมยกะคันธัมมนาคา ติทันตาสันติเจยังมุนิวรวะจะนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ
gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ
dhammañca saṅghañca
ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena
vigacchantu
ตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตติโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเจเยนะวิธิมหิโหมิ เตจวา อเสวนาจะบาลานังปันติตานันจะเสวนาปุจาจะโปชนียานะเอตัมมังกะละมุตตมังปฏิโลปเตสวาโสจะปุเปจะกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังกะละมุตตมังภาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังกะละมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตตาลาสสังกโหอนาคุลจะกัมมันตาเอตัมมังกะละมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจยากกานันจะสังกโหอนว
จาริกัม
มานิเอตัมมังกะละมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานะจะสัญญมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังกะละมุตตมังคาลโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังกะละมุตตมังขันติจะโสวจาสตะสมนานันจะทัสสนังกะเลนะตัมมัสสะกะจาเอตัมมังกะละมุตตมังตะปะจะพรัมมจริยังจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสติกิริยาจะเยตัมมังกะละมุตตมังพุทธัสสะโลกตังเมหิจิตตังยาสนกังปฏิอโศกังวิร
จังเยมังเอ
ตัมมังกะละมุตตมังเอตาติสานิกัตตวานัสสะภะปะมะปะละจิกาสัพพันตโสติมคัจจันติตังเตสัมมังกะละมุตตมันเต Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā Sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme
taṃ
etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena
samo
na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni
idampi saṅghe ratanaṃ
paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino Gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike
bhavasmiṃ te
khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno วายาวตาสวิกตมิโต เยตังสติอธิตยะพรหมเมตังวิหารังอิตมาอุติติจาโนปะกังมสิลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเกตังนาหิจาตุกะ
ยัง
ปุณเรติมติอัปปมาโนพุทธอัปปมาโนธัมมาอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปะเทียอุณนานาเยสละโมโมสิกากตาเมลักขากตาเมปริตาปฏิกมังตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง อัตติโลเกสีลคุณาสัจจังโสเจยนุตตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามนุตตลังอวัจจิตวาตัมมะปะลังสริตวาปุตตะเกทิเมสัจจะพลมวัสายสัจจกิริยามกาสหังสันติภาคาปัตตนาสันติปาตาอวัญจนามาตาปิตาจนิกันตาจาตเวตปฏิกรรมสหสัจเกกเตไมหังมหาปัจจริโตสิกิวาเจติโสลัสกาลิสานิอุตตกัง
บาตวาย
ยถาสิกิสัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัจจปาลเมติ ยันทุนนิมิตตังอวมังกลัญจโยจามนะปะสกุณังสัสสะตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนนิมิตตังอวมังอลัญจโยจามนาปะสกุณังสัสสะตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตตังอวมังอลัญจโยจามนา
บอนตกุณัง
สัสสะตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ
puthu, ratanaṃ
saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ
puññasampadaṃ sabbe
devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena
sadā
sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.